ถังพลาสติกอะค่ะ ที่บ้านเนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่เลยเนี่ย รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเก่านะคะ ที่เป็นรุ่นขาเหยียบ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นรุ่นแรกๆเลยซื้อมาประมาณ ห้า ปีขึ้นไปนะคะ พลาสติกยังดีอยู่เลย รุ่นนี้พันกว่าบาท แต่ตัวนี้เซตนี้ ถังยังสภาพดีแต่ว่าไม้ตอนนี้มันหมดไป ไม้เนี่ยมันพังไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนรุ่นนี้ ตัวนี้ก็ เป็นรุ่นที่ชอบมาก เพราะว่าตัวนี้ก็แพง สภาพยังดีอยู่เลย รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่เป็นแบบปั่นเหมือนกัน แต่ว่าเป็นรุ่นระบบที่ใช้มือปั่นนะคะ คราวนี้สองตัวนี้ยังไม่อยากทิ้งทำไงดี วันนี้นี่มีตัวของอะไหล่ไม้ ที่ซื้อมาจากทาง ออนไลน์เนาะ นี่ จะเป็นเซตนี้เลย เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ย เป็นอะไหล่ไม้รุ่นใหม่ที่จะเป็นรุ่นแบบเกลียวล็อก ล็อกแบบอย่างนี้ เราจะปั่น เราจะปั่นก็คลาย แค่นี้ เราจะล็อกก็บีบเบาๆ แค่นี้เอง มาดูนะคะว่า รุ่นนี้มันใช้ได้กับทุกยี่ห้อจริงหรือเปล่า มาลองรุ่นขาเหยียบก่อนค่ะ ไปจุ่มที่น้ำไหมเอ้ยมันปั่นได้ โอเคเลย ปั่นเปียกมาดูปั่นแห้งกัน ไม่ต้อง ไม่ต้องทิ้งถังแล้ว เวลาจะ จะ จะถูก็บิด งั้นลองดูพื้นกันนะคะ สำหรับ ขาเหยียบผ่านไหม โอเค หมาดอยู่ หมาดอยู่ ใช้ได้ ใช้ได้ ไม่ต้องซื้อเซตใหม่ อ่า สำหรับ รุ่นที่เป็นขาเหยียบรุ่นเก่า ตัวนี้ผ่านค่ะ อ่ะ มาดู ที่เป็นรุ่นใหม่เนาะ นี่ รุ่นนี้ อันนี้จะเป็นรุ่นแบบจุ่มๆ จุ่มๆ เวลาปั่นมันก็จะฟืบลงมานี้ เราจะปั่นก็ปลด เฮ้ย โอเคอะ ลื่นปื๊ดเลย ตุ้มเบาๆก็ออก ใช้งานได้โอเคอะ ปั่นไม่สะดุด เวลาล็อกก็จะล็อกนี้ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าพื้นเขาแห้งหรือเปล่า ว่ามันหมาดจริงเปล่า หมาดมากเลยค่ะ เซตเนี้ยซื้อมาทางออนไลน์เนี่ย ตัวเนี้ยเนี่ยทั้ง ทั้งตัวทั้งด้ามเนี่ยค่ะ นี่ ทั้งทั้งตัวทั้งด้ามทั้งหัวเนี่ย ชุดเนี้ยเนี่ยสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท จ้ะ ลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าที่บ้านใครยังไม่อยากทิ้งตัว ถังอะจ้ะ บ๊ายบาย